เส้นใหญ่เด้อบอกเขาเส้นใหญ่
นี่ นี่ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
นี่วันนี้เด้อสิเป็นแผ่นเด้อวันนี้
บัดนี้เป็นเส้น อันหลังจากที่เฮาเอาอันผสมแป้งแล้วมื้อเช้านี้เนาะ
พากัน ไปเที่ยว
บัดนี้เลยพากันไปเที่ยวกลับมา อันผสมแป้งแล้วเขาไว้ในตู้เย็นเนาะแป้งก็สิมีแป้งข้าวเจ้าถ้วยหนึ่งแป้งมันถ้วยหนึ่ง
มันถ้วยซ้ำๆกันเลย
เกลือช้อนหนึ่งช้อนชาเด้อพี่น้อง
สอนซาสอนซา
บัดนี้น้ำสี่ถ้วยน้ำสี่ถ้วยที่เฮาถ้วยอันที่เฮา
ถ้วยตวงเลย
อันตวงอันแป้งอันละ บัดนี้ก็คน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 ให้มันละเอียดแล้วก็มากรองเด้อพี่น้อง กรองแป้งที่เฮาใส่น่ะผสมน้ำกรองให้มันละเอียดหาเสียมันมีขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะ
เออเฮาบ่เห็น
บัดนี้เฮาก็เอาเข้าช่องตู้เย็นไว้
ตู้เย็นธรรมดา
ตู้เย็นธรรมดา
อืม
ตู้เย็นธรรมดาแล้วบัดนี้ ก็ประมาณจักชั่วโมง2
ยัก
ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
ชั่วโมง 2 ชั่วโมงพอคันเฮาอยู่บ้านเฮ็ดนั่นนี่เฮาบ่ได้อยู่
เออ อันนี้บ่ได้อยู่บ้านหัวก็กลับมานี่กลับมา ฮอด3 โมงพอเลย3 โมงแลง บัดนี้เพิ่นก็เลยมาคนให้มันออกอีกเด้พี่น้อง
คนแป้งให้มันเป็นปนกับน้ำบัดนี้เฮาสิได้เฮ็ดให้เบิ่ง
คนแป้งให้มันเข้า ปนกับน้ำ บัดนี้มันก็สิเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เด้บัดนี้พี่น้องเด้อบัดนี้แต่ว่าเมืองเด้อนี่ การคนแป้งมันนั่นก่อนเข้ากันก่อน
คนไปนะ
ใส่ทัพพีหนึ่งพี่น้อง นี่
บอกเขานี่
นี่ทัพพีนะ
ทาย
นี่ทัพพีนะ อันละทัพพีเด้อพี่น้องจ๋านี่
อืม
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เด้อพี่น้องเฮ็ดเอง นี่ใส่ด้วยกระทะ เอากระทะเฮ็ด เฮ็ดแล้วไปแล้วแผ่นหนึ่งแล้ว มันก็ทาด้วย น้ำมันกระเทียมเจียว
น้ำมันกระเทียมเจียวเลยกินได้เลยห่อหยังได้เลย
ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี่ไฟ นี่
แต่ว่า
เฮ็ดให้มันสุกเด้อพี่น้อง เฮ็ดคล้ายๆฟานคูเกินแต่ว่า อันอยากเฮ็ดยากก็ฟานคูเกินไปจักหน่อย
ดู เพราะว่าอันเส้นแป้งเฮานี่
มันเหลวเด้พี่น้อง
มันคล้ายๆว่าแป้งมันหน่อย
เออแป้งมันหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่าแป้งบ่ได้หลายบ่มาตรฐาน
เพราะว่าแป้งมันสวยเลย
นี่นี่งามแล้วเพิ่นว่า นี่แล้วเพิ่นสิเอาออกมาไว้เด้บัดนี้ให้มันเย็น
เดี๋ยวเฮ็ดทีละแผ่นจังซี่ล่ะ
เพิ่นเอาอัน น้ำมันทา
ตามมาค่ะเพราะว่ามันสิได้ออกจากกระทะง่ายๆ
ให้ออกง่ายๆบ่ได้ใส่น้ำมันเด้อพี่น้องเอาน้ำมันลูบกระทะซื่อๆ
ลูบกระทะพอให้มันติด
เอาผู้กัน แต้มแต้มแต้ม นี่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่
เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่ง
แล้วมันสิตัดให้เมืองดอกนะ
เด้อ
นั่นเพิ่นนี่เราไปใส่หั่นอันแผ่นหนึ่งเนาะ
ได้แผ่นหนึ่งแล้ว
แผ่นหนึ่งแล้วนะ นี่แผ่นหนึ่งเพิ่นแล้วเรียบร้อย นี่แผ่นสอง เพิ่นก็สิงุ้มไว้มันสุก
ให้มันสุก
โอนบ่เฮ็ดยากดอก แต่ว่ามันหนึ่งหาแป้งมันถืก
แป้งมันนี่ต้องมี
เดี๋ยว
ถ้าบ่มีแป้งมัน
ไปเฮ็ดเองเนาะ มึงแกมือ
ไปซื้อแป้ง
มีแป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง แป้งมันนั่นเฮ็ดสิงคโปร์บ้านเฮาหั่นแหม
นั่นล่ะ
นี่
สุกแล้วเด้อ
นี่สุกแล้ว
นี่ล่ะ เฮาก็แซะด้วยอันนี้ก็ได้นี่ พอให้มันได้เทออกง่ายๆ
บัดนี้เพิ่นก็สิเอาจานนี้บัดนี้พี่น้อง เอาจานขวมใส่
เพราะว่า
วางจานขวม นี่ เทใส่ออกจาน
เทออกจากกระทะ
นั่น เพิ่นก็สิจับให้มัน
จัดให้มันได้
จัดให้มันเป็นแผ่น
ให้มันเป็นแผ่น
มันก็ต้องจับแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่
เฮาบ่แม่นแม็กซิมเนาะ
ปกติเพิ่นใส่นึ่งเอาว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้มันบ่มีแนวนึ่ง พี่น้อง นี่เพิ่นเอาใส่กระบวยหนึ่ง บัดนี้เพิ่นก็สิกลิ้ง
อันนี้ครับ เพราะว่ากับกระทะเฮามันนูนเด้อ
กระทะมันนูน กระทะก้นนูน กระทะบ่ก้นแบน
เอาใส่กลาง ถ้ามันได้แล้วก็โอเคอยู่ดอก
ใส่กลาง
สุกแล้วก็
กลิ้งใส่กลางให้มันนั่น
ต้องฝาปิดเด้อ ฝาบ่ปิดข้าวต้มเฮาบ่สุกเด้อ
ปิดฝาบัดนี้ว่าซั่น ปิดฝาแล้วก็ต้ม ต้มเส้นเนาะพี่น้อง
บ่ได้ต้มเด้ บ่มีน้ำเด้
แม่น
บ่ปิดเด้ มันสิสุกเอง
อบ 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 อบเอา อบเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะค่ะ
นั่น เห็นบ่ เส้นสอง เส้นที่สอง เรียบร้อย ได้สองเส้นแล้ว แผ่นที่สามพี่น้อง แผ่นนี้บ่งามปานใดดอก เพราะว่าเพิ่นไปลดไฟ พากันลดไฟลงมึง แต่ว่าระวังแต่กระทะเด้อ กระทะมันฮ้อน เออ เห็นบ่พี่น้อง เออ นี่งามงาม แล้วเพิ่นรอให้มันเย็นก่อน เพิ่นจั่งสิไปกัน ให้มันเย็นมันกลม
เห็นบ่ เฮาทาเด้อ น้ำมันทุก
ทาน้ำมัน
ทา บ่แม่นใส่ เอาอันเก่านี่ล่ะ มาทาลงก้นมันนี่ เวลาเฮาทาใส่แป้งลงไป แป้งมันสิกลิ้งไปทั่ว คันบ่ทาแล้ว
นี่
เนี่ย บ่ต้อง
น้ำมันกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
น้ำมันกระเทียมเจียว เฮาเจียมกระ
เท่านี้ล่ะ บ่ต้องเฮ็ดเป็นถ้วย
เอาอันนี้อีกแผ่นหนึ่งอีก กวนแป้ง กวนแป้ง
กวนแป้งให้ได้ส่ำกัน เพราะว่าเฮามันสินอนกระทะ
กวนแป้ง กวนไปทางเดียวเด้อ อย่ากลับทางเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามมันสวนทาง
โอ้ มีเคล็ดคือกันเด้อ เห็นว่าก๋วยเตี๋ยวซาวบ้านก็ได้
เอา เฮ็ดน้ำนี่มันทั่วๆ มันสิ
แข็งซะก่อน
มันนูน
กระทะ คือพ่นนี่เว้ย
มันกระทะนูนพี่น้อง ก้นนูนนูน มันบ่คืออัน
บ่มีกระทะเตี้ยดอกอัน
โอเคแล้วนะ นี่ แผ่นนี้งามบัดนี้ แผ่นที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แผ่นนี้งามคักบัดนี้ นี่
นี่ล่ะ
บางหันกระทะมันบ่ทันได้ทรงตัวปานใดพี่น้อง มันหัวก็เฮ็ดใหม่ บัดนี้แผ่นที่สี่นี่งามเลยบัดนี้
สุกแล้วเด้อ บอก
เออ สุกแล้วพี่น้องจ๋า ได้แล้ว ใช้ได้แล้ว นี่เพิ่นจะออกมาพักไว้ให้มันเย็น
พักไว้ให้มันเย็น
ว่าหั่นอันตัวรองมึงไฟอ่อนเนาะ
ก็นี่ล่ะแผ่นว่าหั่น
เออ เนี่ย แผ่นว่าหั่น บัดนี้แผ่นนี่ได้บัดนี้พี่น้อง นั่นเห็นบ่ นั่น เรียบร้อยแล้ว
เอาแผ่นนี้ออก
บัดนี้เพิ่นสิเอาแผ่นนี้ออกเด้บัดนี้ อย่าลืมอย่ามาจับหม่องนี้เด้อ
เพราะว่าเฮาบ่มี คันนึ่งกะจกออกคือเก่าล่ะ แต่ว่าต้องเอาอันอีหยัง ถาดแหม ถาด
ถาดน้อย
เฮ็ด ที่อันนั้นสิอันเตี้ยๆ น่ะ
เออ เออ
นั่นล่ะ เฮาสินึ่ง 2 นาที 1 นาทีสุก
นึ่งก็นึ่งเทื่อละแผ่นเด้อพี่น้อง ทอดก็ทอดเทื่อละแผ่น โอ้ แผ่นนี้งาม
มันสิฮ้อนโพดเวลาเฮาใส่เนี่ย
พี่น้อง
เด้อ
โอ้ งามงามงามเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาต้องกวนทุก
เฮ็ดทุกเทื่อต้องกวนเด้อพี่น้อง กวนแป้งทุกเทื่อ นี่ ทากระทะทุกเทื่อ
ทากระทะคือเก่าล่ะ
บ่แม่นน้ำมันใส่เด้อพี่น้อง ผู้กันทากระทะเด้อ
ใส่ 2 ช้อนก็บ่เบิดดอก เฮ็ดกะละมังนี่นั่น น้ำมันนั่น ส่ำนั่น
นี่ คนแป้งไปทางเดียวกันเด้อพี่น้อง ห้ามคนตัดแป้งเด้อ คนไปทางเดียวกัน
มันสิบ่ได้แผ่นกัน มันสิขาด
มันสิขาด เพิ่นว่ากัน ถ้าคนตัดแป้ง
คงบ่คนตัดแป้ง คนมาทาง คันคนทาง คันถนัดทางนี้ก็คนไปทางนี้ละ บ่เป็นหยัง
เอา นี่แผ่นที่ห้าเด้อบัดนี้พี่น้อง แผ่นหนึ่งก็ใส่ประมาณสักบ่ถึง 5 นาทีเด้อพี่น้อง ประมาณ 3 นาที
บ่ถึง บ่ถึง 2 นาทีก็สุกแล้ว
เออ นี่
มันบ่แม่นแผ่นใหญ่หนาๆ คืออันอื่นน่ะ นี่ พอแล้วนี่ จังซี่สวยเลยบัดนี้
บัดนี้เพิ่นก็ปิดฝา นึ่งอีกจักหน่อย ปิดฝาไว้ สอง ครึ่งวิ
2 นาทีนี่สุกเบิดแล้ว ถึงบ่
ภายใน 2 นาทีถึงสุก
สุกพอดี
สุกทันทีเลย พอดีเลย
อย่าไป 3 นาทีมันสิเป็นข้าวเกรียบ
เออ เป็นข้าวเกรียบ มันสิกรอบ เพิ่นว่า บ่ให้กรอบเด้อพี่น้อง ให้มันนิ่ม ให้มันสุก
ให้แค่สุก นี่ สุกแล้ว
นี่ สุกแล้ว
สุกแล้วเด้อค่ะเด้อ สุกแล้วนี่ โอ้ย ร่อนกระทะจังซี่เลย
ปิดไฟ ตัวนั้น
เอาตัว เอาลงกัน มันสุกแล้ว
พุ่นตัวพุ่น อ้าว บัดนี้
บัดนี้เฮ็ดคือเก่าละ
เพิ่นเอาจานครอบด้วย
จานลงเลยนี่ มันบ่เฮ็ดยาก
สิกบ่ได้เดิพี่น้อง ว่ามันทอดไข่
<laughs> ว่าแต่อยากว่าได้ต่อ
อันนี้เอาจานเด้อพี่น้อง เอาจานคว่ำออก
เพิ่นกะสิฮู้จักอยู่ดอก
สิกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ใช่นี่
เอา
เดี๋ยวสิ
บัดนี้สิปาดเด้อพี่น้อง
เนี่ย เห็นบ่นี่ มันสิเป็น
ปาดแล้วเพิ่นสิลูบออกมาจั่งซี้ล่ะ
เนี่ย จั่งซี้ก็ได้ คันแป้งมันได้ดีเด้ มัน
อันนี้แป้ง อันซื้อแป้งบ่ถืกปานใดเด้อพี่น้อง แป้งอันมันน้อยโพด แป้งข้าวเจ้าหลายกว่าแป้งมัน
เอาไว้นี่
บัดนี้มันเลยลูบบ่นั่นปานใด ยายจ่อยซื้อแป้งผิด
พี่ มันสิดีพี่ เส้นส่ำใด เอาบ่
เออ เอาส่ำนั้นล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนาะ
โอ้ มีด
ให้มันลงท่อกันเลย
มีดก็บ่อันนั่นเนาะ มีดก็บ่เสมอ เอานั่น ตัดให้เบิดซะก่อน อันแป้งยายจ่อยซื้อมาบ่ถืกเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อแป้งข้าวเจ้ามาหลายกว่าแป้งมัน
บ่มีแป้งมัน
แป้งมันบ่มีเลย เอาแป้งข้าวโพดมาใส่
แป้งข้าวโพดก็น้อย
ๆ แต่ว่าถ้าอยากเฮ็ดให้มันถืก
แป้งมันเด้อ
แป้งมันสิเฮ็ดสิงคโปร์นี่หลายกว่าแป้งข้าวโพดเด้อพี่ หลายกว่าแป้งอันข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันแป้งอันสิงคโปร์บ่หลาย บ้านเฮาเอิ้นแป้งสิงคโปร์ล่ะเนาะ
บ่มีแป้งสิงคโปร์เลยล่ะ
อันนี้บ่มี เอาแป้งข้าวโพดมาใส่เลยเด้นี่
เฮ็ดซอสแหม เฮ็ดที่เฮ็ดเกรวี่น่ะ
เนี่ยเห็นบ่
คันให้มันเย็น
คันแป้งมันถืกเด้นี่พี่น้อง
เนี่ย
ถ้าแป้งอันมันหลายกว่านะ เอามือหมุนๆ แล้วมันสิออกกันจากกันเลย
มันสิไหลออกเลย
อันนี้แป้งมันบ่มี ใส่แป้งข้าวโพดแทน มันก็เลยเป็นเหลวๆ พี่น้อง แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันยังบ่ได้เต็มร้อยเนาะ
กินได้แซ่บเลยล่ะ นิ่ม มันนิ่มโพด
มันนิ่มโพด นี่เห็นบ่ เป็นแล้ว
เป็นไง
เป็นเส้นใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่ สีกก็ได้บ่ต้องหยังเลยนี่
ไม่สีกออก
สีกแบบนี้เลย
นี่ ช่องอีสานฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เฮ็ดเส้น
โทรตามข่าว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะพี่น้อง แต่ว่าผิดแป้งจักหน่อย คือยายจ่อยซื้อแป้งมาผิดเด้อพี่น้อง ซื้อแป้งข้าวเจ้ามาหลายกว่าแป้งมัน บัดนี้เลยเอาแป้งข้าวโพดมาแทนแป้งมัน มันเลยออกมาเป็นจั่งซี้พี่น้อง
แต่ออกมามันก็ดีอยู่ แต่มันสินิ่มเท่านั้น
มันสินิ่มซื่อๆ แต่ว่าถ้ามีแป้งมันหลายมันสิเด้งดีกว่านี้ แล้วมันสิ
มันสิเด้งแล้วก็
มันสิดีกว่านี้
ไหลเลย บ่
มันสิไหล มันสิบ่จับกันแบบนี้เนาะ
มันสิบ่ขาดเลย
เออ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่จากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ใช่
ให้ยายจ่อยนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่
เวลาเฮากินก๋วยเตี๋ยวก็หยุมใส่ถ้วยเลย
หยุมใส่ถ้วยเลย บ่ต้องไปลวกอีกเด้อพี่น้อง
นิ่มตลอดรายการ เข้าตู้เย็นแล้วก็ยังนิ่มอยู่
อันนี้มันผิดแป้งเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดถูกอยู่ แต่ว่าผู้ซื้อแป้งมาน่ะซื้อแป้งผิด มันเป็นภาษาอันฝรั่งพี่น้อง ยายจ่อยอ่านบ่ออก ก็เว้าตรงๆ โลด อ่านแป้งบ่ออก ก็เลยบ่รู้จักว่าอันใดแป้งมันแป้งข้าวเจ้า ก็เลยดึกแป้งข้าวเจ้ามาหลายกว่าแป้งมันพี่น้อง
มันสิ
มันสิจบก็บ่ทันจบแล้วพี่น้อง เฮ็ดบ่ทันแล้ว อยากเห็นตอนจบ <laughs> อยากเห็นตอนว่ามันถืกคักๆ
นี่ปกติเขาเฮ็ดเป็นเส้นมาแล้ว เฮา
ปกติคันถ้าแป้งมันถืกยองออกมันสิออกเลย
มันสิออก
นี่มันสิออกมาแบบนั้นเลย เป็นชิ้นเป็นอันเลย
เป็นแผ่นบางๆ
อันนี้มันเหลวเนาะพี่น้อง มันผิดแป้ง แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดถืกอยู่ โทษตัวเฮานี่แหละ บ่จักอ่านหนังสือ
บ่ กินได้แซ่บคือกัน นิ่มพร้อม เออ มันเฮาเฮ็ด
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เอา วันนี้พี่น้องนี่
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่บ้านเฮาเลยล่ะ เออ ในเขาเฮ็ดขายเขาก็เฮ็ดเดียวกัน
ถือว่ามันสิผิดแป้ง แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่พี่น้อง
กินได้เลย
เอางวดใหม่ยายจ้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง ยายจ้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ จากช่องอีสานฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งดำให้ยายจ้อยนำเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ชมคลิปใหม่ๆของยายจ้อยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ